เนี่ย ยกเลิกทาส เฮ้ยยกเลิกการหมอบคลานอีก คงเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเลย เฮ้ย แม่โทรมาเลย ฮัลโหลแม่
อยู่ไหน
มาอ่านหนังสือ
กลับบ้านได้แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ก็หนูอยากอ่านหนังสือไงแม่
หัดดูเวลาบ้างดิ อะไร
หนูอยากดูอ่านหนังสือ
ไม่ต้องกลับมาอ่านที่บ้านไม่ต้องไม่ต้องกลับมา
โอเค แค่นี้แหละ
เดี๋ยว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 ก่อน
อันว่าธรรมเนียมหมอบเฝ้าเจ้าชีวิต ซึ่งมีมาแต่โบราณกาลนานมา ได้มีการยึดถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนว่าจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยกษัตริย์พระองค์ใด แต่แล้วเมื่อกาลเวลาผันผ่าน สิ่งต่างๆย่อมต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง
ข้าราชการทั้งหลาย เราจะทรงทำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสยาม เราจะทรงยกเลิกการหมอบคลานเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ทันต่อสมัย และทันต่อประเทศฝรั่งเขา
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า การหมอบคลานนั้นมีเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วแบบนี้คนเฒ่าคนแก่ที่เขาปฏิบัติกันมา ท่านจะอธิบายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้อย่างไร หากมีการยกเลิกประเพณีนี้
ขอเดชะพระยามิพ้นเกล้า แต่แล้วพวกคนเฒ่าคนแก่นั้นจะคิดเห็นเช่นไร เนื่องจากการหมอบคลานนั้นถือเป็นการเคารพสูงสุดและยากที่จะเปลี่ยนแปลง พระเจ้าค่ะ
การเคารพนั้นไม่ใช่แสดงถึงการต่ำต้อย แต่เราจะต้องปรับ ให้เหมาะ และให้ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการเคารพ การเคารพไม่ใช่แค่เป็นการหมอบคลาน แต่ยังมีวิธีอื่น ที่สามารถแสดงถึงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ได้
เอ็งได้ยินมาหรือยัง พระเจ้าอยู่หัวจะทรงยกเลิกการหมอบคลาน ต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องหมอบคลานต่อหน้าเบื้องพระพักตร์อีกต่อไปแล้วนะ
จริงเหรออีจิต ถ้าไม่หมอบคลานแล้วเราจะทำยังไงล่ะ การเคารพพระองค์จะเป็นอย่างไร
เราแค่ยืนตรงและก้มศีรษะก็ถือเป็นการเคารพที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกถึงการเคารพพระองค์ไหม คนรุ่นหลังคงไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอก
เราควรเคารพในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ด้วยกัน ไม่มีใครต่ำต้อยไปกว่าใคร
วันนี้มีพระราชสาส์นจากพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้มีการยกเลิกการหมอบคลานในการเข้าเฝ้านับตั้งแต่บัดนี้สืบไป
วันนี้เราจะทรงประกาศยกเลิกการหมอบคลานเข้าเฝ้า เพื่อให้ทันกับยุคสมัย และให้ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ขอให้ข้าราชการและประชาชนทุกคน ปฏิบัติ ถ้วนหน้ากัน
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ประชาชนกับข้าราชการจะเข้าใจคำสั่งนี้หรือไม่ และจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับข้าราชการหรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
มันจะไม่ส่งผลกระทบ หากเราให้ความเข้าใจกับประชาชนในฐานะ ประชาชนที่มีความเท่าเทียมกัน และ เราจะไม่ใช่การหมอบคลานที่ทำตามกันในโบราณมาจนถึงทุกวันนี้สืบไป
ขอเดชะพระยาพิพลเกล้า การเคารพนั้นไม่จำเป็นต้องหมอบคลาน เราจะทำตามที่พระองค์สั่ง และพัฒนาประเทศชาติไปพร้อมกัน
พระองค์ทรงทำถูกต้องแล้ว เราควรเคารพกันในฐานะมนุษย์ ไม่ใช่แค่เพียงการหมอบคลานเท่านั้นเพื่อเป็นการเคารพต่อกัน เราควรปรับตัวให้ทันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง
ข้าเห็นด้วย เราจะเคารพในวิธีที่เหมาะสมและมีเกียรติ เช่น การยืนตรงและก้มศีรษะ ไม่ใช่การหมอบคลาน ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่
ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่หัว
หลังจากที่มีการยกเลิกการหมอบคลาน
นี่เจ้าว่าเป็นกระไรหรือ ตั้งแต่ข้ายกเลิกการหมอบคลานประชาชนข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง
พระเจ้าอยู่หัว ก็ได้สอบถามความคิดเห็นกับไพร่พลเรื่องเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการยกเลิกนี้ปรากฏว่าประชาชนมีความสุขมาก
ข้าเห็นว่าประชาชน มีความสุข เป็นสิ่งดี พระเจ้า
ดี
และทุกคน
เราถือว่าเป็น
ก็ได้จดจำท่านในชื่อของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 5 ของกรุงรัตนโกสินทร์ท้าสถิตในหัวใจชั่วนิรันดร์